สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวด้วยนั่นก็คือรถไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะมาแล้วนะคะ
รถขยะออกสามทุ่ม
นี่นะคะรถไฟของเรา นี่มันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ คันแรกอันนี้คือหัวรถจักร นี่ตัวเครื่องเป็นรถบรรทุก อันนี้ด้วยเป็นรถเทดัมรถดัมอันนี้เป็นรถตักไม่ใช่ดีรถอะไรนะเนี่ย
รถ
อะไรนะรถ
ขุดเหรอ
ไม่ใช่รถกระเช้าข้างบนเนี่ย
อ่าใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาประกอบให้รถไฟเรา
ป่า
วิ่งหรือเปล่านี่
นี่ก็คือที่ส่วนประกอบ มันก็จะมีเหล็กอยู่
นี่มีแม่เหล็กดูดอยู่นะคะ นี่ติดประกอบแบบนี้
ประกอบง่าย
อืม เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยมันจะ อ้าวไปได้ไหมว้าวไปช้าๆว้าวว้าวเดี๋ยวเรา
ว้าว
เดี๋ยวเราลองให้รถไฟมาวิ่งข้างล่างกันดีกว่าลองเปิดกันเลยดีกว่า โอ้
ว้ายโอ้
ว้าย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 ไม่เอาคนอื่นเลย ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปถึงนู้นแล้
อุ้ยไปแล้วแล้ว
ว
ว้าว ไปไหน ไปไหน
มานี่ทิ้งลูกขบวนอยู่ตรงนี้
นี่มันอยู่ตรงนี้
อ้าวกลับมาเลยโอ้รถไฟจอมแก่นมาแล้วนี่นะคะของเล่นชิ้นใหม่ของเราสนุกเลยมันไปได้หมดเลยนะคะ วู้กลับมาเจอ อืม โอเคมันไปไม่ได้แล้วมันติด
ไปมา
โอเคบ๊ายบาย